หลวงพี่แจ๊สโคตรซิ่ง 2025 ที่กำลังจะเข้าฉายวันที่ 1 พฤษภาคม 2025 นี้ เวลาเล่าเรื่องโดยประมาณ 3 นาที เมื่อพระสายแว้นต้องกลับบ้านด่วน แล้วต้องเจอกับภารกิจสุดป่วนหาไม่หยุด นี่คือเรื่องราวของหลวงพี่แจ๊สโคตรซิ่ง เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อหลวงพี่แจ๊สซึ่งบวชเป็นพระอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งในกรุงเทพได้รับข่าวจากแม่ว่าแม่ป่วยหนัก ด้วยความกตัญญูเขาจึงตัดสินใจเดินทางกลับบ้านเกิดที่จังหวัดอุดรธานีทันทีแต่แน่นอน ในแบบของเขา แทนที่จะขึ้นรถโดยสารธรรมดาหลวงพี่แจ๊สกลับคว้ามอเตอร์ไซค์คู่ใจ ซิ่งกลับบ้านด้วยตัวเอง การเดินทางจึงเริ่มต้นขึ้นพร้อมเสียงหัวเราะและความวายป่วงตลอดเส้นทาง ระหว่างทางหลวงพี่แจ๊สได้เจอกับผู้คนแปลกๆสถานการณ์ประหลาดๆตั้งแต่หนุ่มเจ้าชู้นักเลงปากจัดยันแก๊งโจรสุดกะโปโลเขาใช้ไหวพริบแบบพระสายแว้นที่แสนกวน พร้อมธรรมะเบาๆแฝงไว้เป็นระยะ แต่ก็แอบดิบในสไตล์ของแจ๊สชวนชื่น แม้จะเจออุปสรรคเยอะแต่หลวงพี่แจ๊สไม่เคยหยุดยิ้มหรือหยุดปล่อยมุกทุกๆสถานการณ์คือโอกาสให้เขาได้เทศฮาหาใส่ทุกคนที่พบเจอ สุดท้ายหลวงพี่แจ๊สก็เดินทางถึงบ้านแม่พร้อมบทสรุปสุดซึ้งที่แอบน้ำตาซึมทั้งตลกทั้งอบอุ่นใจ และที่สำคัญคือถึงที่หมายอย่างโคตรซิ่ง สมชื่อเรื่องเลย บทความคำวิจารณ์ภาพยนตร์ หลวงพี่แจ๊สโคตรซิ่ง นำแสดงโดย แจ๊สชวนชื่น บอลเชิญยิ้ม และอื่นๆ แนว ตลกครอบครัวดราม่าเบา ฮ่าฮ่า ข้อดี ความตลกสดใหม่ตามสไตล์แจ๊ส ใครที่ชอบมุกตลกแนวล้อเลียนเสียดสีสังคมจะหลุดขำหลายรอบแน่นอนแจ๊สชวนชื่นเป็นตัวหลักที่แบกความฮาได้เต็มที่ กลิ่นอายวัฒนธรรมอีสานและความกตัญญู แม้จะเป็นหนังตลกแต่ก็มีแกนเรื่องอบอุ่นเช่นความรักของลูกที่มีต่อแม่การกลับบ้านและการใช้ชีวิตแบบติดดิน ตัวละคร support สุดฮาตัวประกอบอย่างคอม โรเบิร์ตและแก๊งเพื่อนพระมาช่วยเสริมจังหวะได้ดี ข้อสังเกต โครงเรื่องเรียบง่ายและบางตอนดูหลวม การดำเนินเรื่องอาจจะไม่ได้เข้มข้นหรือมีจุดพีคชัดเจน บางมุกอาจไม่เหมาะกับทุกคน หนังมีความตลกที่บางครั้งอาจเลยเส้นไปบ้างในแง่ศีลธรรมหรือความเหมาะสมโดยเฉพาะเมื่อเกี่ยวข้องกับบทบาทของพระ จุดเด่น ความตลกและบันเทิง ภาพยนตร์เรื่องนี้สามารถสร้างเสียงหัวเราะได้ตลอดทั้งเรื่องด้วยมุกตลกที่หลากหลาย และการแสดงที่เป็นธรรมชาติของนักแสดงนำ การสะท้อนสังคม แม้จะเป็นหนังตลกแต่ก็มีการสะท้อนปัญหาสังคม และการใช้ชีวิตของคนรุ่นใหม่ได้อย่างน่าสนใจ จุดที่ควรพิจารณา มุกตลกบางส่วน บางมุกอาจจะดูซ้ำซากหรือไม่เหมาะสมสำหรับผู้ชมบางกลุ่ม ซึ่งอาจทำให้ความสนุกลดลงในบางช่วง สรุป หลวงพี่แจ๊สโคตรซิ่งเป็นหนังที่เหมาะกับคนที่อยากคลายเครียด และพร้อมจะหัวเราะไปกับความบ้าความกวนและความแซ่บของมุกต่างๆ ที่มาแบบไม่ต้องคิดมากแต่กลับมีแก่นกลางที่ดีเกี่ยวกับความรักของครอบครัว และการเดินทางของใจในแบบฉบับหลวงพี่แจ๊ส